สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เอาการออกกำลังกายนะคะมาฝากทุกคนนะคะมารีวิวใน ประโยชน์ของการออกกำลังกายแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ ครูสมยงค์ออกกำลังกายได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การเผาผลาญของร่างกายดีขึ้น ระบบ การ burn ดีขึ้นนะคะ เวลาออกกำลังกายก็จะมีเหงื่อเยอะนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ cardio นะคะ cardio ก็คือ ทำแบบนานๆต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ weight ด้วยดัมเบลนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมัน กระชับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ดัมเบลกระชับแขนนะคะทุกคน ซึ่ง คุณครูสมยงค์ก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายอะไรนะคะ แต่ก็ หมายความว่าออกบ้างอะไรเงี้ยนานๆครั้ง แต่ก็ดูคลิปดูอะไรบ้างนะคะ ก็ จะทำ ในส่วนที่เป็น ออกกำลังกายในแบบของตัวเองมากกว่านะคะ ก็คือถนัดแบบนี้นะคะ และถ้า แต่ละคนนะคะก็จะ ชอบการออกกำลังกายไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือ ออกแบบการกินของตัวเองนะคะในมื้อเช้า แล้วก็กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ